ไขคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเรื่องใบสั่งหน่อยครับ วันนี้ขออนุญาตใช้ไมค์นี้นะครับ เสียงไม่มีเลยแล้วก็อันเนี้ยขออนุญาตพูดแบบสดๆเลยนะครับ คำพูดบางคำเนี่ยอาจจะผิดพลาดไปบ้างเพราะว่าพูดสดก็ขอให้เข้าใจไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะไม่มีเวลาที่จะตัดคลิปแล้วก็เอาตัวบทขึ้นมาแทรกนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับเข้าใจว่าการฟ้องศาลปกครองเนี่ยไม่ได้ฟ้องศาลอาญาคนละส่วนกันศาลปกครองเนี่ยเวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาจะฟ้องเกี่ยวกับเรื่อง หน่วยงานราชการหรือฟ้องตำแหน่งตัวอย่างเช่นฟ้องตำแหน่งอธิบดีกรมการขนส่งฟ้องกรมการขนส่งฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟ้องผบตรแต่ไม่ได้ฟ้องตัวบุคคลแม้ผบตรท่านนั้นที่ออกคำสั่งจะเกษียณไปแล้วหรืออธิบดีกรมการขนส่งท่านนั้นเกษียณไปแล้วเขาก็ฟ้องตัวตำแหน่งไม่ได้ฟ้องตัวบุคคลต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนปกครองศาลปกครองไม่ใช่ศาลอาญานะครับคนละแบบกันนะครับตอนนี้ขออนุญาตไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนิดนึงแล้วกันขออนุญาตสรุปเป็นใจความที่ชาวบ้านเข้าใจเลยแล้วกันเคสที่เกี่ยวกับเรื่องใบสั่งมี2เคสนะครับเคสแรกขออนุญาตยกตัวอย่างก่อนนะเคสแรกเนี่ยผ่านศาลปกครองกลางแล้วแต่ยังอยู่ในส่วนของศาลปกครองสูงสุดกำลังมีการอุทธรณ์นะครับเคสแรกเขามีการฟ้องกรมการขนส่งนะครับฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟ้อง6หน่วยงาน6ตำแหน่งเลยคือผู้ฟ้องเนี่ยเขาไปขอต่อทะเบียนนะครับปรากฏว่าขนส่งเนี่ยไม่ต่อทะเบียนให้เขาแต่ไม่ได้ให้ป้ายวงกลมเพราะว่ายังมีการค้างชำระค่าปรับอยู่นะครับดังนั้นจะไม่ออกป้ายวงกลมให้แต่ให้ไปชำระค่าปรับแล้วนำมายื่นภายใน30วันตามระเบียบคราวนี้ผู้ฟ้องเนี่ยเขาจึงฟ้องศาลปกครอง ตอนนี้ระเบียบใบสั่งครับต้องเข้าใจระเบียบใบสั่งก่อนตามพรบจราจรทางบกเนี่ยเวลาออกใบสั่งแล้วนะครับจะต้องมีการออกใบเตือนทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ปรากฏว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถูกฟ้องเป็นผู้ถูกฟ้องที่6ไม่สามารถหา เลขไปรษณีย์ลงทะเบียนใบเตือนได้ดังนั้นศาลปกครองกลางเนี่ยจึงมองว่ากรณีเนี้ยเท่ากับไม่มีการออกใบเตือนจึงพิพากษาให้กรมการขนส่งเนี่ยนะครับออกป้ายวงกลมให้กับผู้ฟ้อง คำพิพากษาของศาลปกครองเนี่ยจะผูกพันเฉพาะคนฟ้องเท่านั้นแสดงว่าคนฟ้องคนนี้ได้ประโยชน์คนเดียวแต่อย่างนี้ครับเมื่ออธิบดีกรมการขนส่งเห็นคำพิพากษาของศาลปกครองแล้วเนี่ยท่านมองว่า เอ้าเรามีหน้าที่ในการที่จะบังคับในการต่อภาษีใช่ไหมยังไม่ออกแผ่นป้ายวงกลมหรือป้ายทะเบียนการแสดงการเสียภาษีให้เนี่ยแต่เราจะต้องรู้ก่อนว่ามันมีการเตือนไปด้วยเลขไปรษณีย์ลงทะเบียนอะไรเมื่อปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการเชื่อมต่อระบบแบบสำเร็จรูปแบบชัดเจนยังไม่สำเร็จเนี่ยนะครับทำให้ขนส่งเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันมีการเตือนแล้วหรือยังตามเลขไปรษณีย์ลงทะเบียนอะไรลักษณะนี้ดังนั้นอธิบดีกรมการขนส่งท่านจึงออกคำสั่งมาว่า ทุกขนส่งเลยนะใครมาต่อนะต่อไปนี้นะแม้จะมีใบสั่งค้างให้ต่อไปก่อนรอระบบเชื่อมต่อกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนจึงจะรู้ว่ามีการออกใบสั่งและมีการเตือนหรือยังอันนี้คือเคสที่ศาลปกครองกลางวินิจฉัยแต่ยังอยู่ในส่วนของการอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุด เคสนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับส่วนเคสที่2ที่ถามเรื่องใบสั่งเนี่ยนะครับ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของแบบใบสั่งเพราะใช้คำว่าศาลปกครองสูงสุดใช่ไหมครับ คือแบบใบสั่งตัวนี้เนี่ยนะครับมันออกมาตามพรบจราจรซึ่งให้อำนาจของผบตรเนี่ยเป็นผู้ออกนะครับศาลปกครองเขามองว่าการออกแบบใบสั่งเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ฟังนะมันไม่ใช่บอกว่าการออกใบสั่งไม่ชอบนะ การออกแบบใบสั่งและตารางผมใช้คำว่าตารางการเปรียบเทียบปรับนะครับซึ่งมันจะกำหนดว่าข้อหานี้ปรับเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่การออกใบสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคือแบบใบสั่งเนี่ยศาลปกครองมองว่ามันสมควรที่จะมีช่องให้เขาแสดงข้อความว่าเขารับสารภาพหรือปฏิเสธข้อกล่าวหามีช่องให้ว่ากล่าวตักเตือนลักษณะนี้มีการกำหนดค่าปรับโดยใช้ดุลพินิจนะครับต่ำกว่าตามที่เจ้าพนักงานจราจรหรือพนักงานสอบสวนกำหนดแต่ไอ้แบบใบสั่งตัวเนี้ยมันไม่มีดังนั้นศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษาวินิจฉัยว่า คำสั่งของศาลเนี่ยให้ยกเลิกแต่จะมีผลในอีก180วัน แต่ท่านไม่ได้บอกว่าไอ้คนที่กระทำความผิดมาก่อนหน้านั้นนะไม่ต้องไปเสียค่าปรับนะต้องแยกกันให้ออกนะครับท่านให้แก้แบบใบสั่งตัวนี้ให้ถูกต้องเช่นว่ากล่าวตักเตือน รับสารภาพไหมหรือยินยอมเสียค่าปรับส่วนกรณีของตารางเปรียบเทียบปรับเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่กฎหมายจราจรตัวนี้ออกมาก่อนที่จะมีคำสั่งออกมาตามระเบียบตัวเนี้ยผมยกตัวอย่างว่าสมมุตินะ กฎหมายเก่าสมัยก่อนถ้าไม่สวมหมวกจราจรหรือทำผิดกฎจราจรปรับไม่เกิน500เจ้าพนักงานจราจรรวมถึงพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะมีอำนาจใช้ดุลพินิจเช่นปรับไม่เกิน500ใช่ไหมเฮ้ยแต่นี่เขาทำมาหากินไว้อย่างนั้น1ว่ากล่าวตักเตือนก่อนหรือ ปรับ100เดียวก็ได้ไม่เกิน500ปรับ50บาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นการปรามเป็นการเตือนแต่ ไอตัวตารางของพรบจราจรปัจจุบันเนี่ยมันกำหนดค่าปรับเหมือนกันทั่วประเทศเช่นบางความผิดเนี่ยปรับ500คือต้องปรับเหมือนกันหมดไม่ได้ให้อำนาจในการใช้ดุลพินิจของเจ้าพนักงานจราจรหรือพนักงานสอบสวนในการเปรียบเทียบปรับศาลปกครองจึงมองว่าเป็นการออกคำสั่งอย่างเงี้ยคือไม่ชอบสมควรจะให้ดุลพินิจเจ้าพนักงานจราจรนั้นอาจจะว่ากล่าวตักเตือนก่อนก็ได้หรือพนักงานสอบสวนมีอำนาจในการลดค่าปรับลงมาตามดุลพินิจตามพฤติการต่างๆนะครับคำพิพากษาตรงนี้จึงมีผลให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องไปแก้แบบใบสั่งภายใน180วันและออกมาเป็นกฎหมายเป็นระเบียบให้เรียบร้อยรวมถึงตารางการเปรียบเทียบปรับแต่ไม่ได้บอกว่า ใบสั่งที่ออกมาแล้วเนี่ยไอคนที่กระทำผิดกฎจราจรเนี่ยไม่ต้องมาเสียค่าปรับต้องแยกคนละส่วนนะครับคำพิพากษาตัวเต็มๆเนี่ยยาวมากผมอยากให้ไปอ่านคำพิพากษาของศาลปกครองทั้งสองกรณีดูเพิ่มเติมกันเอาเองแต่เนี่ยคือผมสรุปให้ฟังตามใจความของกฎหมาย ตามใจความของคำพิพากษานะครับนำมาสรุปให้พวกท่านฟังสุดท้ายห้ามถามผมนะว่าแล้วผมต้องไปเสียไหมครับคือผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณจะต้องไปเสียไม่ไปเสียเพราะจะเป็นการชี้นำให้ผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายหรือกฎจราจรเนี่ยเป็นการซึ่งเขาพยายามที่จะหาช่องว่างในการไม่เสียอยู่แล้วเนี่ยเป็นการชี้นำเขาดังนั้นผมในฐานะนักกฎหมายผมไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าจะเสียไม่ไปเสียนะครับเพราะบางคนเนี่ยไปบอกเอากระแสบอกไม่ต้องเสียนู่นนี่นั่น1 2 3 4 5แต่เวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยคนที่ไม่ไปเสียก็จะโดนเองผมสรุปใจความให้ฟังแล้วท่านใช้ดุลพินิจพิจารณากันเอาเองแล้วกันครับสวัสดีครับ